อ่านเจ้ามาเลยนะ
จ๋า จ้า
อันนี้อันนี้ที่มาเลยใช่ไหม
ไหนล่ะ
ในในนี้
ใช่ หาที่อยู่หน้าไหน
นั่นนี่ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
ใหญ่
คือแมงมุมหรือเปล่า
มีมูสะใหญ่
แมงมุมตัวใหญ่แมงมุมชักใย
ไม่ใช
ไหนคะ ตัวนี้เหรอ เขาบอกว่าต่อ
ไม่ใช่ตัวเนี้ย
ไหนอะ
เนี่ยตัวเนี้ย
ตัวแดงๆเนี่ยเหรอ ตัวแดงๆนี้เหมือนตัวไหน เหมือนตัวไหน เหมือนตัวนี้เหรอ เขาคือ
มา
อะไรเนี่ยแม่มองไม่เห็นเลย
ไม่ใช่
ด้วง ด้วงน้ำมัน
ไอ้ตัวที่ว่ามันมา
ใช่ ด้วงน้ำมัน
หนูมามาอันนี้
เอาตัวไหนอีกคะ เอาตัวไหนอีก เธออยากรู้ตัวไหนอีก
ดูตัวเนี้ย
ไหนคะ
ดูตัวมัวที่อะไร
ไหนล่ะ
เนี่ย
เหมือนตัวไหน เหมือนตัวไหนคะ
แม่แม่คือแม่แม่แม่ตัวนี้นะ
ไหนคะ ไหนตัวไหนเหมือนตัวไหน
ตัวนี้แม่ตัวนี้เปล่า
อืม อ่ะ อยากรู้ไหมมันคือตัวอะไร เขาบอกว่ามันคือด้วง ด้วงงาทั่วไป
มาทั่วไปไม่ได้
ใช่
เอ็นจีจีตี
กิ้งกือ
เอ็นคืออะไรอ่ะ
ก็กิ้งกือไง อยู่ไหนมั่งอะข้างในอะ ถ้าข้างในกิ้งกืออยู่ตรงไหน
นี่
โอ้
หลายตัว
หลายตัวเลยเหรอ
ในหน้ามีแบบนี้แต่แบบนี้แหละ
เหรอลูก
นี่ดอก
อืม
ไปตัวตัวตัวนี้ตัวอันนี้ที่ไม่มาแล้วนี่เขาจะตอนนี้จะตีลูกไม้
อ๋อ แม่มันกับลูกมัน
แม่เต่าโต
ไหนอ่ะ
แม่เต่าทอง
ไหนตัวไหนคะ แมลงเต่าทองเหรอ
แม่
อืม
เนี่ยไม่ใช่เต่าอันนี้เนี่ยแม่เต่าคอ
เหมือนเหรอ อ่ะฮะ อ่ะฮะ เหมือนตัวไหนคะ อ๋อ มันคือ ด้วงเต่าใบไม้
ตัวเต่าไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ดีไม่เต่าคอไม่
อ๋อ แมลงเต่าแห้งก่อนแม่มัดให้ โอเคไหมคะ
มาดีเดเดดาดีเดเดเดแม่มาผี
เนี่ยขอกฟรีขอกฟรี
เดดีเดเดเดเบบีที่ไม่มีไม่เจอ นี่หน้านี้ ไม่ก็มี แบบไม่รู้ หน้านี้หน้าหน้าหน้านี้ก็มีที่ตือ
หรอ เธอเห็นเหรอคะ
ไม่ใช่อะไร
ไหน ไหนดูสิเนี่ยเหรอเหมือนตัวไหนเหมือนตัวไหน
แบบนี้เปล่า
เหมือนตัวนี้อันนี้คืออะไรนะ ตะขาบแดง
อืมชอบอะไรเลย
ตะขาบแดง
ตาไทย
ขาใคร
ตา
<laughs>
ตาต้นไม้เปล่า
ขาต้นไม้เหรอ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อไหนผีเสื้อ
ผีเสื้อแบบนี้
อ๋อเหมือนอันนี้
ใช่
แล้วอันนี้ล่ะตัวนี้ล่ะเหมือนตัวไหนเหมือนตรงไหน เหมือนตัวไหน หาชิหาหาหา
แม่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 ตัวที่มาแบบปีแบบเนี้ย
อ่ะฮะเหมือนตรงไหนล่ะอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
แม่ แม่แม่แม่ตัวเนี้ย
ไหน
แม่ตัวที่มาแบบปีแบบนี้
โอเค
อ่ะอันนี้
อือฮึ
อันนี้แม่ที่เราไปดูที่ต้นไม้เลย
เหมือนผีเสื้อที่เราเจอที่ต้นไม้เลย
แม่ไม่ได้นี่แม่ที่เราเคยไปดู
รอเหมือนเลยเหรอลูกอ๋อ
เมียจะมาตัวสีดำนี่สีไหนนี่สีแดง
อ๋อ
ว่าสีเมียแล้วนั่นที่เมีย
อืม
ไม่ก็เมียแล้ว
ไหนล่ะคะ
เนี่ยนั่นสีเนี่ย
อื
เนี่ย
ม
เนี่ย
นี่เหรอตัวนี้เหรอ ตัวนี้เหมือนตัวไหนตัวนี้เหมือนตัวไหน เอ้า ลมมันแรงใช่ไหมคะ
หนูว่าดูหน้านี้
อ่าโอเคโอเค
ที่อะไร
อันนี้คือปลวกบวกปวก
แม่หน้านี้
อือหือ
ฮะหน้านี้อยู่เปลี่ยนหน้าไหม มีหน้าสีอะไรมา
มีหนังสืออะไรมั่ง
นั่นที่หน้าสีอะไร
หนังสืออันนี้คือ โลกของสัตว์ อันนี้คือโลกของแมลงอันนี้คือโลกใต้ทะเล อันนี้คือชีวิตในเมืองอันนี้คือท่องโลกกว้างอันนี้คือประวัติศาสตร์โลก
ไม่ละทีอันนี้ต่ออันนี้ต่ออันนี้ต่ออันนี้อันนี้ที่เปรี้ยวต่อต่ออันนี้
จะซื้อเหรอลูก
ใช่
เดี๋ยวแม่หาให้นะคะ อืมเธออยากรู้เหรอ
อย่าอยู่มามา ในหน้าสีอันนี้แต่อันนี้
แล้วเรามีเล่มไหนเรามีเล่มไหน
ยังยังมีอันนี้อย่างเดียว
อ๋อ
ตะเอ
จะเอ เอ
ไม่เหมียตามไม่เหมียหน้านี้เพราะไม่เหมียหน้านี้เพราะมาโซมาโซสีตานี้เมียสีนี้
เหมือนไหมคะ
เมียสี เจ
อืม
เจนี้ไม่เหมีย
ไหนเรามีเล่มไหนเธอมีเล่มไหนนะที่เธออ่านอยู่เล่มไหนโอเค โลกของแมลงใช่ไหมคะ อืม
แต่ยังไม่มีอันนี้นะ
อืมจะให้แม่ซื้อใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอเค
มามาเปียตาจี นะสีนี้จะนั้นสีนี้จะนะสีนี้จะนะสีนี้
ค่ะ
มาเปียตาเดี๋ยวมีตา
<laughs>